เอาอันนี้พ่อ
เป้า
อันนี้พ่อแม่ลูกบอกพ่ออุ้มแม่หยอก
ไม่ร้องอ่ะ
เอ้ามองหาแม่แล้ว
ของผมก็ไม่ร้องเจมพยายามเอาหนีเฉยไม่ร้อง
มันไม่ร้องเนี่ยดูอ่ะ
ไม่ร้องเขาไม่ค่อยร้องดิ
พี่แอมพยายามเอาหนี
มันเนี่ยเนี่ยพอมาถูเขาลมอยู่นี่ชอบ
อืม
เจมเอาหนีเฉย
ทาลิปสติกสีม่วงด้วย
ไม่ใช่ลิปสติกยากันร้อนใน
น้ำบ่
อะไรนะคุณ
ลิปสติกสีม่วง
นี่ดี
อะไรคิดได้ไง
ผู้นินว่า
กินหมก
เฮ้ยผมอุ้มมันไม่ร้องดิ
เอาน้ำ
เอาก็เขาไม่ค่อยร้องดิ
ยังไม่
ร้องยากดิพี่เออลุงเออตา
โอนเงินมาเหรอ ซื้อสติ๊กเกอร์
ตาแกเดินมาถามหนูว่า
ฮัลโหลครับ
บอกเขา
นู่นตามมาแล้วตามมาแล้ว
เคยไปวัดวัดหลวงปู่สวงไหม
ตามมาแล้ว
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ปู
เออปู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 มาแล้ว
ฮะ
ดีค่ะ
ปูมาแล้ว
ปู่ไม่ใช่ตา
ตามมาแล้ว
ปู
ปูกับตาเหมือนกันนะ
อยู่ไหน
ตาเป๋วเลย
ตาคนอุ้มมาตา
เออ ทวดทวด
มาบ้านผมก่อนเนี่ยจะพาเข้าไปนะนะ
เรียนร้านเลิง
มาบ้านผมก่อน
อึ
งง
แป๊บนึง
อึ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 งงไหมใครอุ้มเนี่ย
งง งง
ถ้าได้ของตัวเองจะอุ้มไหมในดินด่วน
อ้าวก็ปักบุญมาวะ
นะถ้าได้เป็นของตัวเองจะอุ้มไหมในดินด่วน
บอ
ไม่อุ้มไม่มีเวลาอุ้ม
เออ
เพราะต้องรีบไปถ่ายคลิป
สวัสดีครับเดี๋ยวเรา
อยู่ตรงไหนนั่น
ได้อยู่ได้อยู่พี่วุฒิ
น่าจะไม่เคยได้เห็นหน้าลูกด้วยเพราะว่าออกไป
ได้อยู่
เออ
แต่เช้ากลับมาก็มืดลูกก็นอนแล้ว
เคยอุ้มอยู่ลูกอ่ะไม่ใช่ไม่เคยอุ้ม
ถวายยังนั่น
เคยซักผ้าอ้อมไหม
มานี่ก่อน มานี่ก่อน
เออ นี่ดูเฮ้ย
เอ
เอ้
เออ
อ
ยเออ
เออ จะต่อยเหรอ
เออต่อยเลยต่อยเลยครับต่อยเลยครับต่อยเลยครับ
เออ
นี่
ชอบ
ยิ้ม
ก็ชอบอายุ
แต่เออ
ยิ้มแบบ
ชอบผู้ชาย ไม่ชอบผู้หญิง
อืม
ไม่เป็นไรเป็นผู้ชายก่อนเนาะตอนเด็กๆ ค่อยโตไปค่อยเป็นสาวก็ได้
วาย
อ่าคุณนินน่ะเมื่อไรจะเอา
มองแต่สาวหรือมองแต่สาว
เอาอยู่ แต่ไม่ได้
ต้องถามพี่วุฒินี่
ไม่มีน้ำยา
นู่นไง
พี่วุฒิ
อ่ะยิ้มยิ้ม
เขาเอาอยู่ แต่พี่วุฒิอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องลองให้พี่วุฒิไปปล่อยใส่คนอื่นลองดู
เออ
ถ้าเกิดมีแสดงว่าคนนี้ไม่มีน้ำยา
เออ
เออ
เอาไว้ล่ะ
ไปเลย
เออ
ไปเลย
เอา
ให้ปล่อย
นี่
ให้ไปปล่อยให้คนอื่นเลย
ไม่นี่ ไม่ทดสอบนี่มีมาแล้วสามคนยังไม่หมดน้ำยา
เออ
ตัวเองหรือเปล่านะเนเนียงอะไรนะเนียงเนียงทรุอะไรนะ
ดูดูผิวหนังก่อน ผิวหนังเริ่ม
ทัด
เนียงเทิดเนียงเทิด
เหี่ยวย่นแล้วดิ
นึกทึดนึกทึด
เนียงเทิดอะเนียงเทิดมันก็เลยไม่มี
เนี่ยสุด
เนียงเทิด
ไม่เกี่ยว
เปียว
นึกทึด
เอาอีกสักคน
ชิบไหนขยับขาดูหน่อยเอายืนเดินเดิน
เหยียบดูสิ
เดินเหยียบเดิน
ว่ามี พยาธิเยอะไหมเหยียบดู
เดิน เดินก้าวก้าวขา
น่าจะมีแต่พยาธิ
ก้าวขา
เออเหยียบดูสิว่ามีพยาธิเยอะไหมความดันเท่าไหร่เหยียบดูสิ
ทำปากจู
ก้าวขา
ทำปากจูด้วย
ก้าวขาเนี่ยเออ
เอาไปชั่งกิโลที่เท่าไหร่
เออก้าวเร็วๆนี่
สามโล
สามโลใช่ไหมเออสามโลเลยตัวใหญ่ขนาดนี้
มันจะเจ็ดโลแล้ว
เออโอ้ยสามโลเท่า
สามโลตั้งแต่เกิด
สามโลเตะออกแล้ว
เออ
สามโลเนี่ยอันนี้น่าจะประมาณห้าโล
ตัวใหญ่ขนาดนี้
เจ็ดโล
เจ็ดนะ
อืม
เจ็ดโลแล้วค่ะ
น้ำแพ็คหนึ่งพอดี
ตอนนั้นไปหกโลแล้วตอนไปฉีดวัคซีน
อืม ราคาเท่าน้ำเอ้ยน้ำหนักเท่าน้ำแพ็ค
เออ
อุ้มก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ขาย ขายพร้อมใบอินวอยเท่าไหร่ <laughs> พร้อมเอกสารเท่าไหร่ พร้อมเอกสารเท่าไหร่ ดินด่วนจะซื้อ ขายพร้อมเอกสารเท่าไหร่
โอ้จะไปอยู่ที่ไหนนี่สุโขทัยก็จะเอา
แกยกให้หนูตั้งแต่เมื่อวานแล้วดิ
ปาจีนก็จะเอานี่
เออ
เซ็นโอนลอย
จะไปทางไหนนี่
เซ็นโอนลอยไว้ด้วยเซ็นโอนลอยไว้ด้วย
โอนลอยโอนลอย
พี่เอก็ยกให้หนูแล้วเมื่อวาน
เออนั่นไปไป
พร้อม
บอกว่าเอาไปเลย
ละหารทรายแบบนี้
เซ็นโอนลอยไว้ด้วย
อ้า
โอ้ยนะ
เอา
ว
เอา
เฮ้ย
จะหาใครล่ะเอา
สรุป สรุปจะไปทางไหนเอา
เอา
ร้องแล้ว
สระแก้วบอก
อืม
นู่นไปอยู่ไร่อ้อยเนอะ
เออ เป็นคนอ้อย
ไปอยู่ไร่อ้อย
เรือ
ไร่อ้อยคอยรัก
เฮ้ยเบ่งขี้หรือเปล่า
เอ้ยมันปวดขี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่
มันเบ่งดิ
มันปวดขี้
ถ้าสมัยแต่ก่อนนะเยี่ยวเตะเราเสร็จเลย
ร้องขอร้อง
เสร็จเลยไม่มีแพมเพิร์สอ่ะ
ใส่เป็นเพิ่มอยู่ไหม
ใช่
เปีย